จังหวะนี้นะครับผู้ตัดสินวิ่งมาบอกว่าเป็นลูกจุดโทษครับทุกคนโอ้โห บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้รับหน้าที่ให้ยิงลูกนี้นะฮะมาดูกันนะครับว่า Fizart Vlog นะฮะจะยิงเข้าหรือเปล่านะบอกเลยว่ากดดันมากๆนะฮะตอนนั้นน่ะ แล้วก็ยิง วันนี้นะฮะผมมีแข่งบอลครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าผมจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะซึ่งวันนี้เนี่ยทีมของผมเนี่ยจำเป็นจะต้องชนะเสมอก็ได้นะเสมอก็ได้เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผลค่อนข้างที่จะโอเคไงวันนี้ก็คือชนะเข้ารอบเสมอก็เข้ารอบแต่ถ้าแพ้คือโอกาสตกรอบเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะ assist ให้
ได้พี่จะไป
จะไปรอดูนะนี่เป็นเสื้อที่ผมทำมาเองนะเป็นเสื้อที่ผมสปอนเซอร์ทีมเนี่ยทั้งทีมผมทำให้นะฮะก็จะมีเป็นโลโก้ผมเห็นไหมใช่เนี่ย ชื่อผมข้างหลังเนี่ยผมทำให้แบบสปอนเซอร์แบบเจ้าเดียวเลยไม่มีแขนซ้ายแขนขวาไหมไม่มีใครแบบมาช่วยทุกคนเจ้าเดียวนะก็เลยออกแบบได้ตามใจให้ทุกคนเห็นไหม
ก็ยังมีโอกาส
เริ่มเกมนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวผมมาพากย์ให้ฟังแล้วกันนะครับก็ผมเนี่ยกดดันนะฮะแล้วก็ได้บอลมานะฮะมีเพื่อนวิ่งทำทางอยู่แต่ไม่ส่งนะฮะจังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วก็ลองยิงไกลปรากฏว่าไม่ตรงกรอบนะฮะจังหวะนี้ก็ขอโทษเพื่อนกันไปนะฮะจังหวะต่อมานะครับผู้รักษาประตูเตะบอลไม่ค่อยขึ้นนะฮะแล้วก็ดักบอลไว้ได้นะฮะจังหวะนี้เก็บบอลได้แล้วก็เปิดมาให้กับหมายเลขสิบนะฮะส่งให้กับน้องหมายเลขยี่สิบแปดนะฮะแล้วก็ ยิงไกลลูกนี้ข้ามคานไปฮะโอ้โหนิดเดียวบอกเลยว่าเสียดายมากนะฮะนี่นี่นี่แพทย์สนามทุกคนดูโอ้โหคือวิ่งเร็วมากนะฮะนี่ speed ต้นเก้าสิบเก้านี่คือถ้าเร็วกว่านี้นี่คือหมวกหลุดแล้วนะทุกคนโอ้โหคือเห็นเพื่อนเจ็บไม่ได้นะฮะต้องรีบลงไปปฐมพยาบาลนะฮะทุกคนสุดยอดนะฮะและจังหวะนี้นะครับทางด้านของทีมผมกำลังบุกนะฮะแล้วก็เปิดเข้าไปติดนะฮะยังคงได้บอลที่หมายเลขสิบห้าแล้วก็แล้วก็ส่องไกลลูกนี้อุ้ยเหมือนจะโดนมือนะฮะผมก็พยายามฟ้องว่าโดนมือในเขตโทษนะฮะแล้วก็ผู้ตัดสินวิ่งมาบอกว่าใช่ครับเป็นลูกจุดโทษครับโอ้โหผมนี่คือแบบตื่นเต้นมากนะฮะจังหวะนี้เพราะว่าโค้ชบอกว่าให้ผมรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้นะฮะวินาทีนั้นคือผมกดดันมากๆนะฮะคือมันตื่นเต้นนะทุกคนแล้วผมก็ตอนนั้นคือผมยืนนิ่งนะฮะรอว่าเมื่อไหร่กรรมการจะเป่าฮะไม่เป่าสักทีผมตื่นเต้นอ่ะมันอยากจะยิงจะจะขาดแล้วทุกคน เออแล้วก็สุดท้ายก็รอฮะแล้วก็ กรรมการเป่าผมก็ยิงเข้าไปนะฮะหนึ่งศูนย์นะฮะทุกคน วินาทีนั้นคือโล่งมากนะฮะเพื่อนๆก็มาร่วมดีใจนะฮะจังหวะนี้คือมันกดดันนะฮะเพราะว่ายังยังสกอร์ศูนย์ศูนย์ไง จังหวะต่อมานะฮะเป็นลูกเตะมุมนะฮะของทีมตรงข้ามเปิดมานะฮะเราสกัดไว้ได้แล้วก็บอลออกมาทางซ้ายนะฮะหมายเลขห้าสิบห้าได้บอลมาแล้วก็จะเป็นเกมสวนกลับหรือเปล่าเขามองแล้วก็เปิดไปยังที่โล่งนะฮะไม่มีคนวิ่งนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนี่นะครับเรามีหมายเลขสิบทุกคนนะสปีดต้นขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ยังได้บอลไว้แล้วก็ยึกยักมาทางขวา แล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วก็จบได้ไหมโอ้โห ล้มซะก่อนนะฮะทุกคนไม่ทันนะฮะแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์ด้วยลูกนี้นะฮะก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะทุกคนเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็มีการแก้เกมนะฮะ
ใจบอลอย่ารีบเนาะอย่างที่วางแผนไว้แล้วนะครับ เมื่อกี้บอลสเปซสปะแล้วก็รีบเกินไป
เริ่มครึ่งหลังนะฮะจังหวะนี้นะครับเราเป็นฝ่ายบุกนะฮะบอลอยู่ที่หมายเลขสิบเก้าก็คือผมนะฮะเปิดมาทางขวาเห็นเพื่อนโล่งอยู่นะฮะแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้หมายเลขยี่สิบแปดตามไปเก็บบอลได้นะฮะทุกคนแล้วก็จังหวะนี้จะได้โอกาสเปิดหรือเปล่ามาดูกันนะฮะนี่นี่นี่โอ้ยยังคงได้ฮะทุกคนแล้วก็เปิดลูกนี้ติดบล็อกนะฮะทุกคนออกหลังเป็นลูก corner นะฮะนี่โค้ชก็เริ่มแบบบ่นแล้วฮะว่าเฮ้ยเล่นอะไรกันวะโดยเฉพาะหมายเลขสิบเก้านะฮะ <laughs> คือผมเล่นมั่วมากนะนี่จังหวะนี้นะครับผมไล่ไปกดดันนะฮะความขยันของผมเนี่ยไปแย่งบอลมาได้นะฮะในในนั้นแล้วก็เพื่อนลากเข้ามาแล้วก็จ่อๆฮะลูกนี้นะครับโอ้โห คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของทีมเขาเองนะฮะแล้วก็ไปแย่งบอลมาได้นะฮะแล้วก็จบด้วยการยิงประตูได้นะฮะ สองศูนย์ นะฮะขึ้นนำจังหวะต่อมานะครับหมายเลขอ๋อผมเองครับสิบเก้าแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้ให้กับเพื่อนแต่ว่าลึกเกินไปนะฮะเข้ามือของผู้รักษาประตูนะฮะโอ้โหบุกต่อเนื่องนะฮะนี่เตะมุมอีกแล้วฮะทุกคนแล้วก็ได้โขกไหมไม่ได้นะฮะยังคงได้บอลอยู่แล้วก็หมายเลขสิบห้าลองยิงไกลแล้วก็เป็น super save นะฮะแต่ว่าบอลยังไม่พ้นเขตอันตรายแล้วก็เคลียร์ไม่พ้นนะฮะนี่เคลียร์ออกมาแล้วนะฮะแต่ก็ยังคงได้บอลที่หมายเลขยี่สิบสี่นะฮะกิตติชัยนะฮะล็อกเข้าขวานี่ทุกคนดูสองคนเอาไม่อยู่นะฮะจังหวะนี้แล้วก็ล้มลงไปกรรมการว่ายังไงไม่ฟาวครับโอ้โห ก็ว่ากันใหม่นะฮะนี่ต่อมานะฮะเราเป็นเกมโดนสวนมากนะฮะแล้วก็เคลียร์มาได้แล้วก็แล้วก็ยังคงไม่พ้นเขตอันตรายแล้วก็สีแดงยังคงได้บอลอยู่แล้วก็ เบิดมาฝั่งขวาแล้วก็ผู้เอ้ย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 โอ้ใจหายครับทุกคนจังหวะนี้คือใจหายนะแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะฮะจบไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะฮะเข้ารอบต่อไป ก็วันนี้ผมยิงได้สองลูกนะฮะจริงๆก็โอกาสควรจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่าเราทำได้แค่สองลูกนะฮะก็
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจอยู่แล้วแหละยิงประตูได้
ใส่ใส่เสื้อนี้ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ภูมิใจแต่ว่ามันแอบรู้สึกแบบ เสียดายที่ว่ามันมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะใช่แล้ว
สองลูกสองลูกสองลูก
เราเกือบแฮตทริกด้วยก็เสียดายครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราพอใจแล้วเดี๋ยวเข้ารอบต่อไปก็ให้คนอื่นเล่นนะผมไม่เล่นแล้ว <laughs> รอบต่อไปมันยิ่งยากไงรอบลึกๆจะเริ่มเจอแบบโหดๆหนักๆไงเราขออยู่ข้างสนามดีกว่าครับนี่คือประกาศกับสตั๊ดเลยนะ